แสดงคลิป VS วันนี้นะฮะ เราจะมากินหนอน หนอนอะไร หนอนนอนไม่รับ <laughs> ไม่ใช่ เราเป็น import มาจากต่างประเทศเลยนะหนอน ดูจากอันนี้ก่อน อันนี้น่าจะรู้จักกันนะยี่ห้อ Haribo นะ หรือออกเสียงว่า Haribo นะ ราคา 24 บาทนะ เราจะมา VS กับหนอนอเมริกาทุกคน <laughs> อันนี้ราคา 59 บาท แพงนิดนึงนะ อันนี้น่าจะคุ้นเคยนิดนึงนะ เพราะว่ายี่ห้อ Haribo เนี่ยก็กินหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห่อนี้จะเป็นอย่างไร ฉีกเลยนะ โอ้โห หนอนไซส์ใหญ่อยู่นะเนี่ย ดูดิ ดูไซส์ ดูไซส์ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย แล้วก็มีหลายสีนะ นี่นี่นี่ มีหลายสีเลย เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูหนอนอเมริกากันบ้าง <laughs> Made in นะฮะ USA นะ เอาล่ะ แกะเลยนะ 59 บาท กลิ่นหอมเหมือนอุ้ยเหมือนหนอนเล็กกว่า <laughs> เทียบไซส์เทียบไซส์ โอ้โห หนอนใหญ่กับหนอนเล็ก <laughs> เพื่อนๆชอบอันไหนนะ รู้จักรูปลักษณ์ก่อนมาชอบอันไหน texture ความนุ่ม อันนี้นุ่มกว่าบอกเลยว่าอันนี้มันก็แข็งๆนิดนึงนะ <laughs> จะลองชิมเลยนะ บึ๋งๆนะ บึ๋งๆ รสผลไม้รวม เว้ยเฟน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 ยาวอยู่นะเนี่ย ยืดได้อย่างนี้ด้วย อู้ยืดขนาดนี้เลย <laughs> อร่อยเคี้ยวหนึบๆมาดูหนอน USA กันบ้างนะฮะ หนอนอเมริกานะฮะ นี่ แค่จับก็รู้สึกได้นะฮะว่านิ่มกว่านะฮะ นุ่มกว่าจริงๆ อันนี้จะเคี้ยวง่ายกว่า รสชาติก็เป็นผลไม้รวม ขออ่านด้านหลังสักนิดนึงนะฮะสำหรับหนอนอเมริกานะ เป็นขนมวุ้นเจลาตินสำเร็จรูป รูปตัวหนอนนะครับ ก็จะมีกลิ่นเชอร์รี่ สตรอเบอรี่ มะม่วงสับปะรด เลมอน แอปเปิ้ล ส้ม แตงโม pink เกรปฟรุต มะนาว บลู ราสเบอร์รี่ แล้วก็องุ่น โอ้โห เยอะมากมาแบบ หลายรสจริงๆ นี่ เดี๋ยวลองชิมอีกสักนิดนึง นี่นะเขามีมาหลายรส กลิ่นหอม แต่ว่ากินเข้าไปก็อันจริงก็รู้สึกเป็นผลไม้รวมนั่นแหละนะ แต่นุ่มนะ นุ่ม เป็นเอาจริงๆผมก็แยกไม่ออกว่าแต่ละอันเนี่ยมันรสอะไรนะ แต่ว่าก็รู้สึกได้ว่ามันก็คือผลไม้รวมแบบที่เราเคยกินเนาะ ส่วนอันนี้เป็นภาษาที่อ่านไม่ออกนะฮะ ก็จะอ่านออกได้ตรงนี้นิดนึง เป็น Haribo Worms นะฮะ เป็นวุ้นเจลาตินสำเร็จรูปกลิ่นผลไม้รวมนะฮะ อันนี้ก็บอกมาเลยว่า เฮ้ย ฉันเป็นกลิ่นผลไม้รวมนะ เทียบกันให้ดูอีกสักนิดนึงนะฮะ นี่ คนละขนาดแล้วก็คนละ texture นุ่มแบบนี้ ใหญ่ๆแข็งๆก็อันนี้ พูดถึงอะไรเนี่ย มันก็ฟินคนละแบบนะอยู่ที่คนชอบเลยอันนี้นี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ VS อะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะ เคลียร์ไม่หมดเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว